จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นนะจ้ะของวันที่ 25 สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยวันที่ 25 สิงหาเนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งผลหุ้นไทยที่เราให้ไปก่อนนะจ๊ะของเย็นวันที่ 24 ก่อนเนาะจ้ะว่า จากที่เราให้ไปนี่ผลออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะกะไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จ้ะผลที่เราให้ไปเนาะจ้ะเราก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3เนาะจ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก898จ้ะล่างออก91นะจ๊ะ ของหุ้นไทยวันที่24สิงหาเนาะจ้ะเราก็บ่เข้านะจ๊ะ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เราก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นไทยนะจ๊ะ ของวันที่25สิงหานะจ๊ะหวยหุ้นไทยเย็นเนาะ เราก็ไปเบิ่งโตเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ เราก็ให้เด่น4จ้ะ กับเด่น5ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดนะจ๊ะเราก็มาเบิ่งตัวฟันก่อน เราก็ให้ฟัน5จ้ะ วิ่งรูดเราก็ให้4กับ5ไปเบิ่ง ตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้54จ้ะ52 40แล้วก็41จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้51 50 42แล้วก็43จ้ะ สำหรับแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะเราก็ให้เล่นไปกลับนำจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อจ้ะสำหรับหวยหุ้นเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เราก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดนะจ๊ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งได้เนาะจ้ะ จะเป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ หลังจากเบิ่ง แนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ ทั้งตัวเด่นตัวเน้นไปแล้วก็มีตัวเลขที่มักที่ชอบถืกอกถืกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดก็เลือกเอาไปพิจารณาเบิ่งนะจ๊ะว่าเราจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใดเนาะ จ้ะท้ายนี้นะจ๊ะช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนเด้อจ้า ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า